แต้วณฐพรนะครับน่ารักมากๆเลยแถมสวยมากๆเช่นกันโพสต์รูปลง IG ทั้งหมด 3 รูปด้วยกันใดๆก็คือนะครับผิวเนี่ยสวยมากๆเลยยิ่งไปกว่านั้นนะครับเหมือนสาวแต้วเนี่ยเหมือนน่าจะสดด้วยเรียกได้ว่าผิวดีจริงๆเลยแถมโพสต์นี้หรือลุคนี้ของสาวแต้วเนี่ยสวยแต่ซ่อนความแซ่บเอาไว้ด้วย สำหรับโพสต์นี้ของสาวแต้วณฐพรนะครับอัพรูปลง IG ทั้งหมด 3 รูปด้วยกันบอกได้เลยว่าสวยสุดๆยิ่งไปกว่านั้นนะครับเจ้าตัวเนี่ยยังให้แคปชั่นเป็นอีโมจิ3ตัวด้วยกันในส่วนของคอมเมนต์หรือข้อความแสดงความคิดเห็นนะครับก็มีแฟนคลับหรือว่าชาวเน็ตจำนวนมากเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์เกี่ยวกับความสวยของสาวแต้วจำนวนมากด้วยจากที่เราอ่านคอมเมนต์นะครับก็มีแฟนคลับจำนวนมากเช่นกันที่คอมเมนต์กันไว้ว่าสวยมากน้องแต้วและยังมีอีโมจิหัวใจสีแดงหรือสีต่างๆเนี่ยจำนวนมากเลยครับเอาเป็นว่าโพสต์นี้ของสาวแต้วณฐพรเนี่ยสวยจับใจน่ารักสุดๆครับแถมวิวบรรยากาศเนี่ยก็น่าไปมากๆเลยอยากไปเลยครับไม่มีตังค่ะ